มีลูกศิษย์เข้ามาปรึกษาว่ามีคนเขาโอนเงินผิดมาให้ผมเขาโอนผิดมา ผมจะต้องโอนคืนเขาไหมครับ ก็บอกว่า อะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็โอนคืนเขาไปเถอะ พอพูดคำนี้นะ ก็รู้สึกนึกสะกิดอยู่ในใจว่าจริงนะ ก็ที่เราเวียนเกิดเวียนตายกันนับภพนับชาติไม่ถ้วนตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ก็เพราะเรามาผูกติดอยู่กับว่าไอ้นั่นก็เป็นของเราไอ้นี่ก็เป็นของเรา สามีเราภรรยาเราลูกเราคลอดมาเลี้ยงมากับมือทำไมไม่ได้ดังใจเราสามีภรรยาเลือกเองเพื่อนฝูงเลือกเองทำไมไม่ได้ดังใจ บางที เราก็เข้าใจผิดมาตั้งนานว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นของเราเพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นเองและเราก็พอใจในสิ่งที่ผ่านตาเข้ามาแล้วก็ดึงไว้อะไรที่ไม่ชอบใจก็อยากจะผลักไสออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นของเราไม่ได้เกิดการฝึกสละสลัดออกไปยื้อไปยึดไว้ ก็ทำให้จิตดวงนี้มีเชื้อของการเกิดแล้วเกิดอีกไม่จบไม่สิ้น งั้นถ้าวันนี้เราฝึกจากการทำความรู้สึกอะไรที่มันไม่ใช่ของเราสลัดคืนเข้าไปเถอะ นะเริ่มต้นจากเงินก้อนนี้ก่อนนะคุณนะ ถ้ามันไม่ใช่ของเราคืนเข้าไป นะถ้าสามีภรรยารู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่างที่ รู้สึกว่าไม่ใช่อย่าไปยื้ออย่าไปยึด คืนเข้าไปมันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถ้ายิ่งไปยื้อไว้ ปัญหาใหญ่ที่สุดยิ่งกว่าใหญ่ทั้งหมดก็คือความผูกติดความคุ้นเคยและความเคยตัวกับความรู้สึกว่านั่นก็เป็นของเรานี่ก็เป็นของเรา ไม่ได้ฝึกการสลัดออกแล้วเมื่อไรจะได้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์คือการหยุดกระบวนการการเกิดเสียทีเมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย แต่ถ้าวันนี้ยังไปยื้อไปยึดไว้ มันก็เป็นเหตุเป็นเชื้อให้ไปเกิดอีกนับภพนับชาติไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังไม่บรรลุซึ่งนิพพานกันในชาตินี้ ก็ชื่อได้ว่าเป็นผู้กำลังเป็นไปเอนไปโน้มไปสู่ พระนิพพานคือความสิ้นทุกข์ ฉะนั้นก็เป็นข้อคิด ผมจำเป็นต้องโอนคืนเขาไหมครับ โดยกฎหมายยังไงก็ต้องคืนนะแต่ ถ้าโดยหลักของความเป็นจริงมันต้องคืนทุกกรณีอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา ก็โอนคืนเข้าไปเถอะ ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเล็กน้อย รวมทั้งหม้อไหข้างหลังนู่นด้วยนะไม่ใช่ของเราทั้งหมดเลย สาธุ